จากนี้ก็จะ เชิญ อุปนายก เป็นผู้ดำเนินการประชุมค่ะเป็นภาษาภาคกลางนะคะต่อไปนี้ เพราะเดี๋ยวคนภาคอื่นฟังไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับผมเอ่อผมในฐานะน้องใหม่นะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสได้รับ การทาบทามจากท่านนายกและก็ เป็นตัวประสานงานอีกหนึ่งคนนะครับ เอ่อเจตเจตนาลมในการมาร่วมกิจกรรมหนึ่งนอกจากความเป็นอีสานในในเลือดในตัวของผมแล้วนะฮะ แต่เจตจำนงตัวหนึ่งก็คือว่าผมชื่นชอบและก็ชื่นชมในความ เสียสละของท่านนายกและก็ท่านเลขา สมาคมคนอีสาน ในพัทยา ให้เกิดความเข้มแข็งรวมตัวกันจากมี
คุณเข็มเพชรเจียงในบรรยงครับ ตัวแทนสมาคม เอ้ยคุณตัวแทนอสมครับคุณปาริชาติกำเนิดขอนแก่นครับตัวแทนชุมชนครับ คุณชาลิดาศรีเล็กครับฝ่ายศิลปวัฒนธรรมนะครับ คุณนพดลตู้จำหลักนะครับฝ่ายบันเทิงการแสดงดนตรีนะครับ คุณดงไพรสุวรรณไตรนะครับ ฝ่ายเอ่อ เอ่อศาสนานะครับ คุณพรพัฒน์ราชเวชพิสารนะครับศาสนาเหมือนกันนะครับ คุณเสถียรธโนไทยวัด วัดอะไรบ๊อบ วัฒโน โซชัยเนาะครับอันนี้ก็ให้มาอยู่ช่วยหาทุนนะครับเพราะว่าเขาหาเงินเก่งหาเงินกลางอากาศนะครับ <laughs> คุณมงคลจินาวรครับ อาจารย์กี้นะครับตัวแทนบุรุษดอนน้อย <laughs> คุณอะไรเนี่ย คุณสงัด คนไหนชื่อสงัด <laughs> โทษที คุณพันธการอินอ่ำ คุณพันธการอินอ่ำ น้องชื่ออะไรบ๊อบ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ท่านใดเห็นว่าควรต้องจัดก่อนสิ้นเดือนธันวาครับ ก่อนปีใหม่ครับ มีมีมี ยกมือได้นะครับ
กลางเดือนก่อนกลางเดือน